สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ นี่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ ดูบรรยากาศตอนนี้คือหมอกเยอะมากหนามากเป่าดู ว้าว <laughs> หนาวมาก
รถมาก
รถมากปะ
รถมาก
ลูกเออ
ไปกินกาแฟร้อนๆได้ไหม
น่าจะกินร้อนๆว่าไป
ไอ้น้องปรุงเส้นมาค่อยดีดู
รถมาแล้ว
รถมาแล้วรถมาแล้วอู้มือโบเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ลูกลิงเกาะลูกลิงเกาะแม่ จึ้ง เย็นไหมเราจะไปกินกาแฟกันนะคะ ที่ร้านนี้ ข้างหลัง กิวแม่ปาน กิวแม่ปานคาเฟ่
ตอนนี้ พี่ปานอยู่ที่
ดอยอินทนนท์ครับ
อินทนนท์นะครับ
ที่นี่ยังไงครับ
น่าจะทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง
โอ้หันไปทางนู้นสิหันไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นเอากระเป๋า โอ้ น้องเพื่อนมา น้องเพื่อนมา เอาเป่าดูสิ เออเอาเป่าไหมสิเป่าไหม เป่าเร็วเป่าหน่อยเป่าหน่อย ใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกด้วยโอ้ เอาใหม่สิเอาใหม่สิ เอาใหม่สิเอาใหม่สิ มันมาอีกแล้วตอนนี้เรากำลังเดินไปกินกาแฟกันใช่ไหมน้องปลื้ม ปลื้มครับ ปลื้มครับ ปลื้ม ตอนนี้เรากำลังไปไหน ไปกินกาแฟเหรอ ของน้องกินอะไร โกโก้ไหมโกโก้ไหม โก้ไปสั่งโกโก้นะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะมีร้านขายอาหารเยอะมากๆเลย และตอนนี้เราก็กำลังจะไปสั่ง แน่นอนว่าเราจะไปสั่งซาลาเปา ทุกคนตอนนี้คืออากาศหนาวมากๆนะคะ เรากำลังมาสั่ง โอนตินร้อนแล้วก็โกโก้ร้อนอยู่ร้านนี้ ก็ขนมนิดนึง หนาวไม่ไหวแล้ว หนาวไม่ไหวแล้ว ยังไม่ถึงยอดดอยอินทนนท์เราไปไม่ถึง มันเหลืออีกกี่โล ไม่ถึง10 กิโลแล้ว
เหลืออีก4 กิโล 6
เหลือ4 โล 6นะคะ ตอนนี้คือหมอกข้างล่างคือ หนามาก อากาศดีมาก เย็นมากๆ ใส่หมวกก่อนปลื้ม หนาวไหม ใส่หมวกก่อนเร็ว หนาวไหมครับ ขึ้นรถไปเร็วหนาว ดูอะไร ดูอะไร โอ้ เดี๋ยวถ้าขับไปเดี๋ยวพาเด็กกลับไปด้วย ไม่ มาเร็วลุงก็ขึ้นรถเร็วมาเร็ว ตอนนี้เราถึง จุดดอยอินทนนท์แล้วใช่ไหมคะ ใส่เป็นเพื่อนเพื่อนกันได้ไปเลยอบอุ่น ตอนนี้พี่ปามกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะพี่ปามหนาวมากๆใช่ไหมคะพี่ปาม
ใช่ค่ะ
หนาวไหมครับ ไม่หนาวเลยเหรอ จริงเหรอน้องพึ่งไม่ยอมใส่เสื้อนะครับตอนนี้น้องพึ่งใส่แค่สองชั้น พี่ปามใส่กี่ชั้น
3 ชั้น
3 ชั้นแล้วครับตอนนี้อากาศหนาวมากๆ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ที่ เมือง
<laughs> ดอยอินทนนท์ครับ หนาวไหมครับ
หนาวหนาวหนาว
หนาวมากไหม
มาก
<laughs> กี่ชั้นครับพี่ปามกี่ชั้นครับ3 1 2 3 <laughs> น้องปลื้มกำลังจะบินแล้วครับ พี่ว่ากางเกงสองตัว <laughs> หนาวมากไหมครับ
หนาวมาก
หนาวแค่ไหนอะคะ
เก่งก่อนนะ เก่งเดียว
จริงเหรอคะ
ใช่
เย็นมือไปดู10 องศาค่ะไปดูแล้ว
10 องศา
นี่ขนาด10 องศานะคะเนี่ย้ยังแบบว่าโอ้โห
เฮ ยแต่เรา
มันจะต่ำได้มากกว่านี้นะคะ
โอ้โห
โอ้โหหมอกลอยมาแบบหู น้องหนาวไหมคะ แล้วพี่ตองหนาวไหมคะดูสิ
พี่ต้อง 3 ชั้นแล้วครับ
ไม่ต้องมีผ้าพันคอก็ดีมันอุ้ยเสียงเพี้ยนว่ะ
สวัสดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ ยอดดอยอินทนนท์นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะสูงสุดแดนสยามใช่ไหมคะตอนนี้เสียงเปลี่ยนมากเพราะว่าหนาวมากๆเลยทุกคน
ใช่ครับ
ตอนนี้หนาวมากเลยทำไมพี่ว่าดูบางกว่าเพื่อนวะ
จุบจุบ จุบจุบ หนาวมากเลยค่ะตอนนี้ ดูใส่หลายชั้นมาก
อุ้ยพี่ว่า
ไอ้ที่ผู้ชีฟ้าเดบีขึ้นไหมไอ้นี่เย็นว่ามา
อันนี้เย็นวะอันนี้เย็นวะ
ด้วยหนึ่งอ๋อนี่เย็นว่า
แก้ว
อันนี้หรืออันนู้นเย็นว่า
โอ้อันนี้เย็นวะ นี่หมอกลอย
เอาตรงนี้
เอาไป ไปเร็วพี่ตองอุ้มไว้ไหมด้วยพี่ว่าอุ้มมาเร็ว
เดี๋ยวพัดกันนะพี่มันน่าจะบันได
พี่ไปอุ้มลูกก็ได้ ไป
นู้นดูอ่ะเดี๋ยวลองช่วยตะกี้
ไปอุ้มลูก
นี่ลองช่วยตะกี้ได้ไหม
ตอนนี้เปลี่ยนคนอุ้มแล้วนะคะนี่นะคะเราจะขึ้นไปยอดดอย พระสถูปร้านขายของที่ระลึกแล้วก็เนี่ยแม่ขึ้นไปข้างบนมานี่ห้องน้ำชีมาตรงเนี้ย นี่คือทางขึ้น อุ้ยข้างบนไม่เย็นอ่ะ มันมีต้นไม้ปกคลุม นี่ขึ้นมาสุดแล้ว ในต่างขึ้นไปต่อต่างได้นี่ ไป พาลูกขึ้นต่อไปเร็วไม่รู้อยู่ใต้อะไรตรงนี้ ใต้ไปกับเมนอะไรอ่ะ ปาล์มปลื้ม หันมาเร็ว ไปเร็วขึ้นต่อไป ไหนขอดูมือเด็กหน่อยได้ไหมคะว่ามือแดงหรือยัง หนาวมือไหม
หนาว
เอาใส่กระเป๋าไว้ลงเอามือล้วง
ไม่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 ต้อง
พี่ปั๊มต้องเอามือล้วงกระเป๋าไว้นะไม่งั้นมันหนาว
นุ่มมาก
<laughs> อยากขึ้นเร็ว จุ้งลงให้ดีนะโอมก็ได้มันได้อุ่นๆไขว่ท้ายค่ะรอบไม้เดินไปตั้ง ไม่รู้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่ แล้วนี่คือปั๊มปาม นี่คือปั๊มปามอยู่เลยเข้าไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้ เย็นไหม นี่นะคะนี่คือ ตอนนี้เราอยู่เหมือนกับ อยู่ใน หนังเรื่องอะไรสักอย่างที่เป็นเวทมนต์ เมืองแห่งเวทมนต์นะคะ หนาวมากหนาวไห หนาวไหม หนาวไหม โอ้หนาวไหม หนาวไหม หนาวไหม หนาวไหม
ไม่
ไม่เลย ไม่หนาวเลยเหรอ
ก็
เออเดินดีละ โอ้ย นั่นคือข้างหลังเดินกันมาเป็นแถวเลย หนาวมาก อยู่ นี่นะคะ
โอ
เรามาต้องระวังทางลื่นนะคะเพราะว่า
้
ไม้มันเป็นลื่นมาก
นี่บาบาขึ้นแล้ว
โอ้ย เมื่อกี้พี่ปามลื่นล้มลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ โห หนาวมาก หนาวไหมพี่ปาม พี่ปามหนาวไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ จริงเหรอครับ
ใช่บาบาขึ้นดีกว่า
โอ้ ไป ปื้ม ปื้มหนาวไหม ฮะ ไม่เลยเหรอ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่ครับ แม่หนาวมาก ปื้มครับ พี่ปามครับ ใส่หมวกดีๆครับ รู้ไหมว่าตัวเองใส่เสื้อเป็นตัวอะไรครับ
มูครับ
อะ ไม่ใช่เป็นโทโทโร่ แล้วน้องปื้มรู้ไหมว่าตัวเองเป็นตัวอะไรครับ หมีเหรอ ไม่ใช่เป็นโทโทโร่หนาวไหมครับ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
เด็กดีปื้มมีผ้าพันคอแล้ว
จริงเหรอ ผูกให้น้องหน่อยเหรอ ดึงดึงดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ ดึงดึงดึงตรงนี้อ๋อพี่ปามดึงแม่ดึง เออดึงสองคนเลย อ๋อพอแล้ว หนาวไหมครับ สนุกไหมมาที่นี่ ป้าสนุกไหม
สนุกครับ
ไหนหันหน้ามาหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
หวาน
1 2 3เฮ้ย อูเข้าไปในนู้นแล้ว ใส่หมวกหล่อมาก
ระยะ
<sighs>
มา
ตอนนี้อากาศหนาวมากๆใช่ไหมปื้ม
ได้
หนาวมากดูมือเหี่ยวหมดแล้ว
ไม่
ไม่หนาวเลยเหรอปื้มอากาศหนาวไหมพี่ปั๊ม หนาวมากไหม
ไม่
น้องปื้มบอกว่าไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่
จริงเหรอ แต่พี่ปั๊มบอกว่าหนาวมากหนาวเท่าไหร่พี่ปั๊ม
หนาว
หนาวไหมน้องปื้ม
หนาว
หนาวเท่าไหร่
จ
จริงเหรอ
ริง
ไปเราไปเดินกันต่อ
ก็
<laughs>
ช่วยลูก
เรากินไปแล้วเมื่อกี้ เรากินไปแล้ว ไปกันนะไปกิน20 บาท เดี๋ยวเราไปกินโอวัลตินดีกว่า ซื้อแบบนี้นะ นี่ค่ะกดไอ้กองถ่ายรูปตรงนี้นะ มันจะได้ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายนี่ไปด้วยนี่กองถ่ายรูปนี่เห็นไหม เป็นรูปกองถ่ายรูปอ่ะมันจะได้ต่างวิดีโอต่างรูปถ่ายเลย
ไหน
นี่กองถ่ายรูปนี่เห็นเลยยัง
คุณป๋าไปไหนนี่
ไปข้างหน้า
ไปเลย
ไปเดี๋ยวไปนั่งถ่าย
เอาเร็ว นั่งเขาเร็ว พี่ต้องไปลูกไปเร็วเร็วไป มาเร็วอย่าเที่ยวนางเขาเร็ว เร็ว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 ไปเร็วคนอื่นได้ถ่ายมั่งเร็ว
ให้คลิปวิดีโอ
มาในวิดีโอกันกองถ่าย
ด้วย
ไปเลย
ว้าว นี่เรากำลังจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ อะไรอะ ทำไมอะ
กุหลาบพันปี
อ๋อ อันนี้คือต้นไม้นะคะต้นกุหลาบพันปี คำแดงนะคะไหนดอกมันอยู่ไหนเอ่ย ดอกมันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินกาแฟนะคะ เอาโกโก้ก็ได้ เอาโกโก้ครับ เอาตรงนี้ก็ได้ไปโกโก้ร้อนใช่ไหม โอ้ตอนนี้พี่ปามกินกันแล้วนะคะ หนาวไหมปามปั๊ม
หนาวครับ
พี่ว่าอยาก เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะครับ ปาม พี่ปามเราเติมพลังก่อนใช่ไหม
ตามไปก็ไปหลบไปเจอไหมน้องมาไป
ตึงตึงตึง
หลอนนะหลอนนะ
ตึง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 
ปืน
อืม
เราขึ้นมายืนรับเสื้อผ้าอะไรเดียว เดินลงทางนี้ได้ เราไม่รู้เราก็เดิน
ปากโพง อุ้ย โล่มากเลยตอง โล่มากเลย
จุดที่ซึ่งก้องดันมา
ปากทอ ง ดง ว่าจริง
เขามาท้ายนั่นแหน่เลยมาท้ายหนก
ดอย
ปาล์มครับ ปาล์ม น้องปื้มนี่ดังทุกเทเลย
เนี่ยไม่เอา
สุดยอดไหมปาล์ม ให้ปาล์มกินนะทุกคนสุดยอดไหมปาล์ม
เองท้าย
ไหนอุ่นไหมอุ่นตัวอุ่นแล้วยัง
ลง
ตัวอุ่นแล้วยังไหน โอ้ยอบอุ่นไหม
ไม่เอาไม่เอาคุณ
พี่ปาล์มเนี่ยน่าเอ็นดูนี่อยู่ น้องปื้มนี่เช้า ปากม่วงมาแล้วน้องปื้มเลย
ไอ้นี่มันลงไปอีกทางนู้น
เอ้ย
ตัวมันขึ้นทางนู้นต้องไปจอดตรงนู้น
สดได้หมดเลยปาล์มปะ อะไรอ่ะ
รู้แต่ว่ามันมีอีกทางที่ขึ้นมาทางนู้น
กันดูเราขึ้นมาชมธรรมชาติเราเดินมาทางนู้น
ถึงไอ้นี่มัน
ตรงนี้เดี๋ยวเราลง
กินไหมกินไหมโก้โก้โก้ โก้กินเร็วโก้
ต้องก็ด้วยถ้าไปแล้ว
กินโก้อร่อยไหมโก้อ๋อ อร่อยกินเองเลยครับกินเองน้ำตาไหล
น้ำตาทำไมน้ำตาหนองเล็ดตลอด
มันนาวมันนาว
อ๋อ
อร่อยไหมถือกินเองเร็วถือกินเอง
ไม่พอยิ้มเด็ก
ยายใส่เสื้อให้
กุมเหมือนเม็ดก็ไปตั้งนิด มา แก้วกี่บาท
20 บาท
อ๋อไม่เป็น
ไม่ใช่นะของตัวเองนั่น
กล้องตัวเองกาแฟสด
อ๋อก็ไปตัวนี้เอา60 60อยู่
หมดแล้วเหรอ
โอเค
ยังเหรอ
ขอโทษทำไมเราที่แล้ว
หมดแล้วยัง
อ๋อ
แมมจังเลย เออ มาแมมจังเลย อบอุ่นไหมได้กินโกโก้ อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวเลยมาปองอ่ะ
อร่อยจริงเหรอ อร่อยจริงโอเคกินเลยครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินมุ่งหน้าไปตรงจุดอื่นต่อนะคะ พี่บามเดินดีๆระวังล้ม สูงสุดแดนสยามใช่ไหมพี่ปาม พี่ปาม พี่ปามล้มเจ็บไหมเมื่อกี้ จริงเหรอคะ ไป กลับบ้านเลยใช่ไหม ข้างในนู่นคือข้ามไม่ได้ใช่ปะ เหนื่อยไหมเราอะ
ไม่
อยู่บนแม่ไม่เหนื่อยละสิใช่ไหม เจ๊เจ๊ เป็นตัวอะไรนะ น้องเป็นตัวอะไรนะ เจ๊เจ๊ มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ น้องปลื้ม ยิ้มแล้วชูมือขึ้น ชูมือขึ้น ชูมือขึ้นเย้เดินออกมาหาแม่เร็วแล้วก็พี่ปามใส่หมวกดีๆด้วย ไหนอะ นี่คือหมอกนะคะ บรรยากาศรอบๆนี่คือ หมอกหนามากค่ะทุกคนไปถ่ายรูปกับพี่ปามดีกว่าเร็ว ขึ้นไปเร็ว นั่งก่อนนะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เอายิ้ม อ๋อกลางปีกเหมือนย่าเลย นี่คือตากล้องนะคะ โอ้ยอย่าไปดึงนะ ระวังนะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปอีกแล้วนะคะ ระวังล้มระวังล้มปลื้ม ปลื้มระวังลม ระวังลม อ่ะพี่ไป ระวังลม พุทธสถานะสูงสุดนะคะ เลี้ยวไปนี่ไง ปลื้ม หันมาเร็ว หันมาหนึ่งสอง ยืนนิ่งๆเร็วสองสาม สาม สามเห็นในนั้นด้วยพี่ปั๊มน้องปลื้มยืนนิ่งๆนะลูก ปลื้มเล่นอะไร เล่นอะไร ไหนดูสิปลื้มเล่นอะไร เย็นไหม จริงเหรอ ไม่เย็นเลยเหรอปื้ม ไหนไหนไหน ไปไหน ปื้มพอแล้วพอแล้ว เองกันให้เก็บบรรยากาศ ทางไหนอุ้ยทางไหนอะ ไปดูตรงนี้หน่อยดีกว่าไหม ครับเดี๋ยวเราพาขึ้นข้างบนกันครับ โอ้บาย โอ้ โอ้ มันไม่มีหรอของคนหรอ ว่าไอ้ ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกัน แล้วขึ้นไปข้างบนอีกเยอะเลยไป สูงสุดแล้วนะครับระวัง ปาล์ม
ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ดามด้วยนะครับบ๊ายบาย
<laughs> บายบาย
ตาดี
บายบาย เด็กเหนือกับเจ้า <laughs> เด็กเหนือตัวดำเจ้า เฮ้ย กินอะไรกันเจ้า
ครับ
ป๊อปคอร์นเหรอคะ
ใช่ครับ
อร่อยไหมคะเจ้า
อร่อย
อร่อยไหมคะ โอ้นี่คือหมอก อันนี้คือหมอกข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้จุดตรงนี้เขาเรียกว่า ยอด อะไรแล้วนะ ยอดอะไรแล้วอ่ะ เรามองไม่เห็นยอดอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ายอดอะไร